สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า พี พี วี นะครับจากค่าย Mitsubishi ครับนั่นก็คือ Pajero Sport นะครับตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ จี ที Premium Elite Edition นะครับต้องบอกว่าตัวนี้นะฮะอัปเดตนิดนึงครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว Model Year สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนต้องบอกว่าอาจจะปรับเปลี่ยนไม่เยอะมี detail เล็กๆน้อยๆนะครับแต่มีความน่าสนใจแล้วก็ดูความเป็นสปอร์ตมีความพรีเมียมมากๆอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในตัว สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเริ่มที่ด้านหน้านะครับมีชุดแต่งนะครับเป็นสีดำรอบคันแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการที่จะเป็นชุดแต่งรอบคันนะ Elite Edition เนี่ยตัวนี้คุณอาจจะต้องเพิ่มเงิน สองหมื่น บาทนะครับถามว่า สองหมื่น บาท มีความแตกต่างอะไรบ้างนะครับดูนะฮะโลโก้ด้านหน้านะครับ Pajero Sport นะครับกระจังหน้าสีดำนะครับแล้วก็ชายล่างสีดำนะครับแล้วก็โคมไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี Bi แอล อี ดี นะครับแล้วก็รมดำนะครับพร้อมระบบฉีดล้างโคมไฟหน้าด้วยนะครับ ลำดับต่อมานะครับมาดูนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับล้อนะครับแน่นอนว่าเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับขอบ สิบแปด นิ้วนะครับมาพร้อมกับยางโตโยนะครับไซส์ขนาด สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ขยับขึ้นมาดูด้านข้างครับหลังคาตัวนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับหลังคาดำนะครับพร้อมเสาอากาศแบบ shark fin นะครับเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็กระเถิบมาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับสปอยเลอร์หลังนะครับดำนะครับชายล่างกันชนดำนะครับพร้อมนะครับโลโก้นะครับ Elite Edition ตัวนี้ที่เรามาเป็นตัวท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอย่างที่บอกครับว่าจากที่เราดูทั้งหมดแล้วเนี่ย ในสายตาที่ผมมองนะเฮ้ยตัวนี้สวยแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตค่อนข้างที่จะแบบว่าเฮ้ยน่าขับเลยทีเดียวนะครับหรูหราทีเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในนะครับว่าใน เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสาม เนี่ยด้านในเนี่ยเขามีอะไรให้มาบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ เราขยับเข้ามาดูในด้านในห้องโดยสารกันบ้างนะครับไหนๆแล้วนะครับผมก็ขอเล่านะครับ detail ต่างๆของตัวรถให้ฟังกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นเรื่องของการอัปเดต สองพันยี่สิบสาม เนี่ยผมต้องบอกว่าในการดีไซน์ของเจ้า Pajero Sport นะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมผมค่อนข้างที่จะชอบรถรุ่นนี้นะครับพอสมควรนะครับเพราะว่ามีความดีไซน์ที่เป็นสปอร์ตและก็อุปกรณ์ที่ให้มาต่างๆเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้ตามความต้องการแบบว่าอย่าง อย่างอย่างที่ผมเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะพึงพอใจในหลาย ๆ อย่างนะครับ มาดูในส่วนของพวงมาลัย อันนี้ก็สามารถขยับได้นะครับนะฮะสี่ทิศทางนะครับ ก็คือหมายความว่า เข้าออกนะครับนะขึ้นลงแล้วก็ขึ้นลงนะครับ อันนี้ก็หลายคนน่าจะถูกใจเพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยพวงมาลัยเนี่ยมันปรับขึ้นลงได้อย่างเดียว แต่ระยะในการที่เราจะวางมือไปเนี่ยบางทีขยับเบาะแล้วแล้วก็ ช่วงระยะก็ยังไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมาทีเดียวนะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับควบคุมทุกอย่างที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็เก็บหน้าหนังอย่างดีนะครับพวงมาลัยค่อนข้างที่จะกระชับ พร้อมสิ่งที่ผมชอบเลยก็คืออย่างที่บอกฮะมี paddle shift ตรงนี้นะครับ ซึ่งรถหลาย ๆ รุ่นนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ พี พี วี อย่างนี้นะครับผมว่าน่าจะเหลือแต่เจ้า Pajero Sport แล้วนะครับ ที่มี paddle shift มาให้รวมถึงรถรุ่นอื่น ๆ ด้วยก็ก็ยังถือว่ามีน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็คล่องตัวนะครับ ในส่วนของอื่นๆนะครับ เดี๋ยวจะดูฮะหน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ แปด นิ้วนะครับ แสดงผลทุกๆอย่างเกี่ยวกับรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทริปต่างๆครับ แล้วก็โหมดต่างๆนะครับ ก็สามารถดูได้เช็คได้จากหน้าจอตัวนี้นะครับทำงานพร้อมกับพวงมาลัยนะครับ ค่อนข้างที่จะ control ได้ง่ายนะครับ มาในส่วนของจอกลางนะครับ ก็ แปด นิ้วเหมือนกันนะครับ เป็นจอวิทยุนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบจอได้ ถัดมาเป็นระบบเครื่องปรับอากาศแต่ตัวนี้ดีนะ เพราะว่ามี Nano อี เอ็กซ์ เขาสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ เรามานั่งอยู่ในรถเนี่ยโห แล้วก็นะใช้แอร์จากในนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ค่าฝุ่นก็สบายนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ จากนั้นมี Wireless Charger สำหรับต้องโทรศัพท์ที่รองรับนะ บางคนแบบว่าเอาโทรศัพท์มาแล้วก็ใช้ไม่ได้ ต้องไปเช็คก่อนว่าโทรศัพท์คุณใช้ได้ ในส่วนของจอเพดาน สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว โอ้โห อันนี้ entertain ต่างๆ นานาดูได้ครับ ลูกเด็กเล็กแดงอันนี้ชอบเลยเพลินเลยทีเดียว จากนั้นในส่วนของที่บอกว่า เอ็ม วาย ยี่สิบสาม เนี่ยเพิ่มขึ้นมา มันเป็นเรื่องของลำโพง มันมี หก จุดใช่ไหม ตัวนี้นี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว อีก สอง จุดซ้ายขวา เพิ่มขึ้นมาน่ารักเชียว ก็ทำให้มิติของเสียงในในเครื่องเสียงเนี่ยดีขึ้น จากนั้นในส่วนของเบาะที่เขาชูนักชูหนาเลยนะว่าเป็นแบบสะท้อนความร้อนนะครับ โคเล่โมดูเล่ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าเบาะที่จะไม่อมความร้อน ฉะนั้นเวลาที่คุณจอดรถไว้กลางแดดนะครับ แล้วก็พอขึ้นรถมาเนี่ยมันทำให้ หลายคนเคยขึ้นมาเบาะหนังเนี่ยพอนั่งไปปุ๊บหูร้อนจีเลย แต่สำหรับโคเล่โมดูเล่เนี่ยพอขึ้นมาเนี่ยอุณหภูมิในเบาะเนี่ยมันจะไม่อมความร้อนมาก แล้วก็ขึ้นมาก็จะสบายๆ แล้วก็ทำให้ เขาเรียกอะไรนะเวลาเราเปิดแอร์เนี่ยมันก็จะเย็นเร็วเพราะว่ามันไม่มีความร้อนสะสมในรถ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยอันนี้ก็ไม่ธรรมดา เป็นกล้องหน้าซึ่งแถมมาใช้คำว่าไม่ไม่อยากใช้คำว่าแถม <laughs> ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์มาจากโรงงานเลยอุปกรณ์ความปลอดภัยกล้องหน้าคุณไม่ต้องไปซื้อเพิ่มอันนี้ดีเพราะว่ามาตรฐานเนี่ย การติดตั้งใช่ป่ะหนึ่งก็ชัวร์สองไฟล์ภาพที่ต้องใช้หรืออะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างจะคมชัดละเอียดระบบ Airbag มีทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งด้วยกันนะครับอันนี้ถือว่ามีและดีแต่ไม่จำเป็นต้องทดลองใช้นะครับอันนี้ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยเช่นเดียวกันจากนั้นมีเบรกมือไฟฟ้าซึ่งต้องบอกว่ารถเดี๋ยวนี้มันต้องเป็นเบรกมือไฟฟ้าและใครเป็นก้านเบรกนี่เชยตายเลยแต่ว่าของตัวนี้มีระบบออโต้โฮด้วยนะครับเวลาที่คุณขับรถแบบติดๆไปมันก็ไม่ต้องเมื่อยมากไม่ต้องถอนคันเร่งเอ้ยไม่ต้องถอนเท้าออกจากเบรกบ่อยอ่าและในส่วนของอื่นๆก็มี กล้องนะครับมองรอบคันนะเป็นแบบว่า Bird Eye View ด้วยนะครับจากนั้นมี Adaptive Cruise Control เตือนจุดอับสายตาเตือนกันชนด้านหน้าเรียกว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องระบบของความปลอดภัยนะครับตัวนี้ใส่มาให้แบบว่าเต็มเหนียวจริงๆครับ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยแถวกลางนี่นะ มีจอให้ดูเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วจอใหญ่มากเนี่ยลูกชอบมากมายดูการ์ตงการ์ตูนดูอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยมีแอร์ สามารถปรับลมได้แยก มีถึงแถวสามเลยนะเป็นช่องข้างๆใครที่นั่งข้างหลังไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเอ้ยจะร้อนหรือไม่ร้อนนะอันนี้สบายตัวนี้ออกกลางนี่ดึงออกมานี่นะแยกออกมาวางแก้วนงแก้วน้ำ อันนี้ผมว่าบอกตรงว่าพื้นฐานอ่ะอันนี้ ช่องจ่ายไฟ มีแบบ ยู เอส บี สองช่องตัวนี้ดีอ่ะเป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์อ่ะเออเนี่ย ใช้งานได้นะใครที่เอ่อทำงงทำงานเสียบคงเสียบคอมมันเนี้ยสบายเลยอ่ะมาดูในส่วนของด้านท้ายอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตัวเบาะตัวเนี้ยนะครับ ปรับ ปรับได้เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ฉะนั้นเนี่ย ใครที่เอารถแนวนี้นะไปขนของไปทำนู่นทำนี่นะท้ายนี่แบบว่าเรียบเลยเดี๋ยวปรับให้ดูแป๊บหนึ่งอืม อย่างนี้ นี่แล้วจะเห็น โพโชเป็นไง อ่า กว้างมากๆอยากรู้ว่ากว้างแบบไหนใช่ป่ะนี่ ว่าเราขึ้นไปนั่งสบายๆเห็นป่ะ ดูดิ นี่ เคยนะครับ เอากระเป๋าเดินทางเนี่ยใบใหญ่ๆนะมาไว้หนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบได้ประมาณประมาณสี่ใบ ใบใหญ่สุดนะแบบว่าประมาณไซส์ สักประมาณ สามสิบสี่สิบ นิ้วอะยัดรวมลงมาเนี่ยตรงนี้ได้ สี่ห้า ใบเลย ใครที่ชอบเดินทางขนของเผื่อแบบว่าเฮ้ยไปกันสองคนนะเป็นเพื่อนเป็นแฟนแล้วก็ขนของไปข้างหลัง มันเหมือนเอ่อที่เก็บสัมภาระแบบรถปิกอัพย่อมๆ อันนี้ใช้ได้ดี และในส่วนของฝาท้ายเป็นแบบเปิดไฟฟ้าอืม พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับว่าหูรถค่อนข้างที่จะกว้างมากมาก ข้างในนี่เก็บของได้แบบชนิดที่เรียกว่าเยอะทีเดียวในส่วนอื่นๆที่ไม่มีก็คือ ยางอะไหล่แต่เขามีน้ำยาปะยางฉุกเฉินมาให้แล้วก็พร้อมตัวปั๊มลมเอ่อปั๊มลมไฟฟ้านะครับ ที่ต้องบอกว่ารถรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของการเอ่อทำให้สัมภาระด้านหลังเนี่ยเก็บได้เยอะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยางอะไหล่อ่ะ มันจะแพงยางอะไหล่อ่ะมันแพงกว่าไอ้พวกน้ำยานี้แน่นอนเขาก็อาจจะนะประหยัดต้นทุน แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันจะเห็นได้ว่าพอเราพับแบบเป็น หกสิบสี่สิบ นะ เห็นเลยว่าชัดเจนเลยว่าโหข้างหลังเนี่ยมันกว้างมากๆทีเดียวใครที่ชอบขนของก็บอกเลยว่ารถประเภทนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะอย่างเงี้ยดีไม่ต้องกลัวว่าขโมยใช่ป่ะไม่ต้องกลัวแดดร้อนฝนตกหรืออะไรก็แล้วแต่พอปิดประตูมาคันนี้ก็เก็บได้เต็มๆในส่วนของฝาท้ายอัตโนมัติมันจะมีสวิตช์อยู่สองตัวอันนี้ก็เป็นเปิดปิดธรรมดาแต่ว่าสวิตช์ตัวเนี้ยมันเป็นเอ่อเปิดปิดแบบล็อกรถในกรณีที่สมมุติว่าเราอ่ะมีของพลุงพลังนึกออกไหมแล้วมันบางคนอ่ะเคยเห็นใช่ป่ะอุ้มของมาแล้วก็ต้องเอามือมากดรีโมทเพื่อจะล็อกรถอีกอันนี้ก็ไม่ต้องมาถึงปุ๊บเราก็ล็อกรถตรงนี้แล้วเอาของออกมาปุ๊บเนี่ย พอมาปุ๊บรถ ฝาท้ายปิด พร้อม รถมันจะล็อกพอดีดูกระจกข้าง มันก็จะพับปื๊ดเก็บอันนี้ก็ถือว่าล็อกรถแล้วนะครับ และในส่วนของขุมพลังเจ้า Pajero Sport คันนี้เป็นเครื่องขนาดสี่สูบ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ MIVEC วี จี Turbo Clean Diesel ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที และก็มีแรงบิดสูงถึง สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรที่ สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที นั่นก็คือหมายความว่าแม่แรงบิดขนาดนี้มาที่รอบแบบต่ำๆเลยทีเดียว ส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบนุ่มนวล แปด จังหวะ พร้อม Sport Mode แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยมันมี Paddle Shift มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยนะสามารถแบบขับขี่ได้แบบว่าอย่างคล่องตัวสบายๆ อยากจะได้ความ smooth นะครับแบบรถ พี พี วี หรืออาจจะแบบว่าอยากได้ feeling แบบรถสปอร์ตสปอร์ตก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ก็ขอพูดถึงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อหน่อยซึ่งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยตัว เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสาม ก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรหรอกแต่ว่าก็บอกนิดนึงแล้วกันระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยเป็นแบบ Super Select นะครับมีตั้งแต่เอ่อ สอง High สี่ High นะครับ สี่ High ซี แอล นะครับ สี่ Low ซี แอล มีโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมดกรวดนะครับหินลอยโคลนลุยหิมะลุยทรายลุยหินอะไรพวกนี้โหมดการขับขี่ต่างๆเนี่ยจะทำงานเฉพาะการขับขี่ในโหมดของ สี่ เอช แอล ซี แล้วก็ สี่ แอล แอล ซี ยอมรับว่าในส่วนของระบบขับสี่ของ Mitsubishi เนี่ยถือว่าเป็นระบบขับสี่ที่มีความเสถียรแล้วก็คนที่ชอบรถขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยให้ความไว้วางใจในส่วนของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Mitsubishi อย่างมากและในรุ่นนี้นะจะมีระบบล็อกเฟืองท้ายนะเป็น diff lock คู่หลังเนี่ย ติดมาให้ด้วยยี่ห้ออื่นอาจจะไม่มีนะแต่ยี่ห้อเนี่ยก็เน้นความสำคัญฉะนั้นเนี่ย ฉะนั้นเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมาใส่ขับทรงขับสี่เสมอไป และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสาม ท้ายนี้เดี๋ยวเรามาดูราคากันนิดหนึ่ง สำหรับราคาของ Mitsubishi Pajero Sport ตัว สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อก็คือตัวท็อปสุด แต่ถ้าอยากได้แบบว่า Black Roof นะครับ เพิ่มอีก สองหมื่น บาท ก็จะได้สีขาว White Diamond แล้วก็เป็น Black Roof อย่างนี้เป็นชุดแต่งแบบนี้นะครับ เพิ่มอีก สองหมื่น บาท กับสีใหม่ ซึ่งเป็น Medium Red เป็นสีแดง ตัวนี้ก็จะเพิ่มอีก สองหมื่น บาท เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเอ้ย พอแล้วขับสี่มันเกินไปอาจจะอยากได้แค่ขับสองล้อธรรมดา ตัวนี้จะอยู่ราคา หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ก็เป็นในส่วนของรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ แหม่ Pajero Sport เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสาม ต้องบอกว่าครบคันทีเดียว แล้วก็ ผมมองดูแล้วนะครับว่าตัวนี้นะครับก็ใกล้เคียงกับการที่เขาเริ่มจะต้องปรับเปลี่ยนโมเดลใหม่แล้ว เพราะว่าตัว คู่หูนะครับที่เป็นกระบะ Mitsubishi Triton ตอนนี้ก็เริ่มมีโมเดลใหม่มาให้เห็นกันแล้ว อีกคงไม่นานนะครับ ก็อาจจะได้เห็น Pajero Sport กัน แต่ผมจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยมองปุ๊บเนี่ยว่าเฮ้ยในราคาที่เราจ่ายไปไม่ว่าจะเป็นตัวขับสี่ก็ดี หรือว่าจะเป็นตัวขับสองก็ดี ผมมองแทนให้เลยนะ ผมว่าในราคาเนี่ยคุ้มค่าทั้งในเรื่องระบบการขับเคลื่อน ระบบเครื่องยนต์เขาเองก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับสี่สูบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าม้านี่เหลือๆนะครับ ประหยัดใช้ได้เลยทีเดียว และในส่วนของเรื่องระบบขับสี่ผมถือว่า Mitsubishi เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีชื่อเสียง ระบบต่างๆที่ให้มาฟีเจอร์ต่างๆ ความปลอดภัย ความนุ่มสบาย การขับขี่ที่แบบ performance พวงมาลัยใช้ได้นะครับ ผมว่าโดยรวมแล้วในราคานี้เหมาะสมกับความเป็น Pajero Sport แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เหมือนเดิมอย่าเพิ่งเชื่อผม ยังไงแล้วไปลองเองที่ Mitsubishi นะครับโชว์รูมใกล้บ้านทุกท่าน แล้วก็อาจจะตอบโจทย์ได้เองว่าเฮ้ยเราอยากจะเลือกขับสองเราอยากจะเลือกขับสี่หรือจำนวนเงิน budget ของคุณจะเหมาะสมกับตำแหน่งไหน อันนี้ก็สิทธิ์ของคุณนะครับโอเค ไว้ติดตามกันใหม่ในครั้งหน้าครับว่าจะเป็นรถอะไรนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งผมอาจจะยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ เป็นระบบ immobilizer ก็คือกุญแจรถเนี่ย ตัวเนี้ย เดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆอ่ะนึกออกใช่ไหมเวลากุญแจอยู่กับเราอ่ะแล้วเราเอามือสอดเข้าไป มันจะสามารถเปิดได้ทันที แต่ตัวนี้มันยันต้องมีปุ่มตัวนี้อยู่ มีปุ่มเพื่อทำการล็อกรถ แล้วก็ <laughs> มีปุ่ม เปิดเปิดปิด ถามว่ามันอาจจะแตกต่างกันไหมผมว่าเออมันมันก็อาจจะไม่แตกต่างกันมาก แต่พอมันมีสวิตช์มีปุ่มอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแทนที่ความสะดวกของเราจะแบบแล้วดึงออกได้เลย ก็อาจจะต้องแบบกดนิดหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งรถราคาระดับนี้นะอยู่ในแบบว่า เป็น พี พี วี ที่ออกเป็นพรีเมียมอย่างเงี้ยผมก็อยากให้มีแต่คิดว่า gen หน้าเนี่ย โมเดลหน้าต้องมีแน่นอน